ครับพี่น้อง มามื้อนี้ก็มีเห็ดใหม่ๆ ออกมาอีกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เห็ดหน้ามุมหน้าแหล่พี่น้อง แต่ว่ามันต้นใหญ่ต้นอ้วนนี่พี่น้อง นี่ครับ มื้อนี้เอามีดมานำเนี่ยพี่น้อง ตัดขาเลยพี่น้อง จับ นี่ครับ ดอกงามๆ พี่น้อง เห็ดหน้ามุมหน้าแหล่ ฝานขาเนาะพี่น้อง ตัวนี้ก็ตัดเอา จับโลดพี่น้อง นี่ครับ สองดอกพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนโปรแกรมแล้ว กลายเป็นเห็ดหน้ามุมหน้าแหล่นะพี่น้องเนาะ ใส่ถุงไปครับ ดอกงามๆ เจออีกดอกหนึ่งแล้วพี่น้อง มันแม่นเห็ดตะไคบ่ครับพี่น้องนี่ หลังคือเป็นจังสีจังสีพี่น้อง มื้อนี้เห็ดเผิ้งบ่ค่อยออกครับ มื้อนี้ เปลี่ยนไปเรื่อยครับ น่าสิมีอยู่แต่ว่าอาจสิหมดฤดูกาลของมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่มีสองอย่างนะพี่น้อง เห็ด ดอกนี่คือสิกินบ่ได้ดอก แต่ว่าดอกนี่คล้ายเห็ดตะไคเห็ดแดงบ้านเฮาพี่น้อง สิเก็บไปให้ผู้รู้เพิ่นเบิ่งอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นว่ากินได้เด้ นี่ครับ มันมีแมงกินอยู่ขามันนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ นี่ นี่ ฮอยแมงแทะ น่าจะกินได้พี่น้อง นี่ครับ คล้ายๆ เห็ดตะไคเห็ดน้ำหมาก เห็ดแดงบ้านเฮา ไปกันต่อเลยพี่น้อง โอ้โห เจอนี่แบบหม่นดินออกมาเลยพี่น้อง เบิ่ง แตกมาเนี่ย เอ้ย จะเป็นคัก พี่น้องเอ้ย นี่ครับ กวาดออกพี่น้อง เบิ่งมันแตก มันแตก โอ้ พุ้นอะ อยากเกิดแฮงพี่น้อง หม่นดินออกมาครับ นี่บ่ใส่ตัวแสดงแทนเลยพี่น้อง ของแท้เลยนี่ เบิ่งมันหม่นดินออกพี่น้อง อู้ นี่ครับ ของแท้ ของแท้พี่น้อง อันใดก็สู้มือบ่ได้ดอกพี่น้อง ไงมันออกมา เนี่ย อู้ ดังควักเลยว่ะพี่น้อง อู้ ดอกนี่ งัดควักเลยพี่น้อง อันนี้ แซะออกพี่น้อง หนึ่งดอก สองดอกนี่พี่น้อง นี่ดอกที่สาม หม่นดินออกเลยพี่น้อง เออ คักบ่คักครับพี่น้อง นี่ ได้สามดอกจังๆ เอา ไปกันต่อเลย นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศป่าเห็ดนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิว่าให้เบิ่งตั้งแต่เห็ดอีกแล้วพี่น้อง ว่าบ่ได้เห็นบรรยากาศป่าเห็ดก็สิจ่มอีกแล้วพี่น้องเนาะ ครับ ให้เบิ่งบรรยากาศป่าเห็ดยามเช้าๆ นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพากันจ่มว่า โอ้ย ให้เบิ่งตั้งแต่เห็ด ป่าเห็ดเป็นจั่งใดก็บ่ให้เบิ่งอีกนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ให้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง มาเก็บเห็ดก็อยากเบิ่งบรรยากาศไปนำนะพี่น้องเนาะ ปู๊ด ผู้หนึ่งเพิ่นหางอกๆ อยู่ทางพุ้น เอา ไปกันครับ พ้ออีกดอกหนึ่งแล้ว เห็ดตะไคบ่นี่ นี่ เห็นบ่ครับ เห็ดตะไคบ่นี่ นี่ คือเห็ดตะไคอะพี่น้อง โอ้ เบิ่งฮากมันเหงาพี่น้อง อุ้ย เบิ่ง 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 มันของเล่นนะพี่น้อง นี่ครับ พุ้น เออ เอา เฉลยกันนะ นี่ครับ เนี่ย โอ้เนาะ อุ้ย เบิ่ง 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 เอา จัดไป เห็ดตะไคละ เอา เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดตะไคหลังดำ นี่ เบิ่งฮอยแมงกินพี่น้อง ฮอยแมงกิน ชับปาดขามัน พี่น้อง เบิ่งฮอยแมงกินนี่ กินได้ไหมครับพี่น้อง ผู้รู้เพิ่นก็ว่ากินได้ครับ ไป จัดไป นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานเป็นเห็ดอันนี้นะพี่น้องเนาะ เห็ดแดง เห็ดไข่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดหน้างัวนะครับ อิหยังนี่พี่น้อง คือแตกมาอย่างสิ เอ้า นี่ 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 นี่พี่น้อง อันนี้เห็ดอิหยังพี่น้อง เห็ดอิหยัง สังเกตเห็นบ่พี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่ เป็นอุยุอยู่นี่ เฉลยเลยพี่น้อง เฉลย เฉลย นี่บ่ได้ใส่กราฟิกตัวแสดงแทนเลยพี่น้อง โอ้โหย อู้ พี่น้อง พอ ป๊าด ดอกใหญ่เดียว พี่น้อง พอ พอ ป๊ ด ดอกใหญ่ดอกอ้วนพี่น้อง ว้า เบิ่งขามันพี่น้อง ดอกใหญ่คักใหญ่แน่ ออกจากดินมาเลยพี่น้อง อูโยเลย เอ้า ดังควักเลยพี่น้อง เนี่ย โอ้ย เบิ่ง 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 โอ้โห นี่ก็ใหญ่บ่แพ้เห็ดเผิ้งกันนะพี่น้อง เห็ดน้ำหมาก เห็ดหน้างัวพี่น้อง เบิ่งได้หลายแล้วเด้พี่น้อง ครับ อยู่ในถุง เอา ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ บรรยากาศป่าเห็ด คนก็มาหาอยู่พี่น้อง แยกย้ายกันไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อ ครับผม สวัสดีครับ